ผู้ใดที่แบบว่านุ่งแล้วหัวยอทุกคนหัวยอหัวอาเนาะนุ่งแล้วหัวบ่เรียบ หัวยุงหัวแบบบ่งามทุกคนหลังจากเฮาใส่หัวงามแล้วเนาะเฮาใส่หัวคักแล้วแต่ว่าแทบพอดีแล้วลูกค้าบ่นุ่งไปยังคือหัวแบบบ่งามทุกคนหัวแบบยอในนี้นะเออหัวแบบยอในนี้หรือว่าหัวแบบปุงในนี้เนาะบ่อนใส่ขอนะบ่ว่าขวาหาซ้ายหรือซ้ายหาขวาเนาะทุกคนเนาะมานี้มาเบิ่งกันเลยทุกคนมื้อนี้มีละเอียดเนาะทุกคนบอกละเอียดแนะนำละเอียดนี่ อันนี้ขั้นตอนสำคัญเด้อบ่ได้ขึ้นกับการเข้าหัวเด้อตัวนั้นน่ะเนาะตัวนี้บ่ขึ้นกับการเข้าหัวทุกคน แต่ว่ามันจะขึ้นกับการใส่ขอ เพราะว่าเจ้าใส่ขอบ่ถูกวิธีเนาะแม่หนูจะแนะนำสูตรนี้แบบละเอียดสุดๆและก็ง่ายสุดๆเด้อผู้ใดที่อยากใส่หัวแล้วเรียบงามเนาะลูกค้าแล้วใส่แล้วมั่นใจนะทุกคนก็คือแบบซี่นี่เฮาจะเกาะนี่เกาะใส่กันแล้วดึงมาเค็งๆตัวนี้ตัวหลังบ่เอา เอาแต่เฉพาะตัวหน้าสามอันอันนี้เนาะดึงเค็งๆแบบซี่เลยทุกคนเห็นบ่เค็งๆแบบซี่เลยแล้วลูบมาแบบซี่ลูบมา ตัวนี้สำคัญแฮงเพราะว่าสร้างหลายๆคนบ่มีไผบอกเจ้าดอกทุกคนเนาะผู้ใดที่อันนี้งามแล้วแต่เป็นหยังนุ่งคือบ่ม่วนน่ะใส่แล้วมันหัวอาหัวเงิงน่ะคือแบบสีนี่อันนี้เพื่อสิได้สูตรนี้มาก็บ่แม่นง่ายเลยทุกคนเด้อเห็นบ่เฮาปกติเฮาจะขีดลงนี้เลยเนาะทุกคนถ้าว่าผู้ใดขีดลงนี้คือผิดเด้อเฮาจะย้ายมาขีดอยู่พีเนาะตัวนี้ตัวทั้งนอกเห็นบ่ตัวที่มันเป็นทั้งนอกนี่จะเป็นตัวใส่บ่วงเนาะแม่หนูจะใส่กอตัวนี้อันแต่ว่าผู้ใดอยากใส่บ่วงใส่กอตัวนี้ก็ได้แต่ว่าเฮาต้องยับออกมาประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อแล้วแม่หนูก็จะใส่เลย ตัวนี้เราจะใช้เพียงข้องขีดทุกคนหัวของมันจะเอาเพียงข้องขีดเด้อนี่ ตัวนี้จะเป็นตัวตัวบ่วงนี่ตัวบ่วงเนาะตัวบ่วงมันนี่นี่แล้วก็จะใส่ข้างแล้วเนาะสำหรับเมนูน่ะ เวลาลูกค้าก็มันจะง่ายเด้จะยับขึ้นเทิงจักหน่อยเราจะบ่ยับลงหลุม ถ้ายับลงหลุมหลายลูกค้าที่แบบว่าบางเทื่อบ่เห็นหุงแน่เนาะมันอย่างต่างๆ มันจะก่อยากนี่ แล้วการยิบก็ประมาณ สามสี่ บาทเนาะประมาณนั้นทุกคนแล้วก็คอดไว้แบบนี้ นี่ หัวมันเราจะให้เพียงข้องขีดทางนี้เด้อสำหรับตัวนี้เด้อสังเกตดีๆเพราะว่าขั้นตอนใส่ขอน้อยนี่จะสำคัญแฮงถ้าว่าใส่บ่ถึกนะหัวจะบ่เรียบบ่งามเลยทุกคนเลยใส่บ่เป็นนะหัวบ่เรียบบ่หัวจะงอหัวจะบิดจะเบี้ยวจะ มันมันมันบ่คักเนาะนี่บัดนี้ตัวนี้ทุกคนนี่ ตัวนี้จะเอาตีนมันบ่ยิบนี่เพียงกับข้องขีด ตัวนี้จะเป็นตัวทางในเด้อทุกคนเด้อทางในหน้าท้องเด้อตัวนี้เด้อตัวอยู่ในในเด้อตัวบ่อนพับมันเด้อนี่เห็นบ่แล้ววันนี้บ่อนหัวเฮาต่อมันจะอยู่พีเนาะเฮาจะบ่ให้อยู่นี่เด็ดขาดเด้อถ้าว่าผู้ใดที่แบบว่าไล่หัวต่ออยู่นี่น่ะถ้าว่าเป็นชิ้นที่บ่แม่นชิ้นชองดุนะเนาะหรือว่าชิ้นอัน อัน ตีนชิ้นสองข้างอะนะยิบชิ้นสองข้างตีนสองข้างน่ะคือชิ้นสะพายน่ะถือว่าผิดเนาะเออเฮาต้องให้มันถึกประมาณนี้บ่ว่าจะเป็นซ้ายหาขวาหรือขวาหาซ้ายก็ให้มันอยู่กลางๆระหว่างบ่อนสะขอน้อยกับบ่อนอันนี้แหละมันจะถึกที่สุดเลยนี่เห็นบ่แล้วมันก็จะง่าย อันนี้เราก็จะคอดไว้จักสองคอด แล้วก็ตัด อันนี้คือวิธีใส่คอน้อยที่ถือทุกคนเห็นบ่อันนี้เบิ่งเด้อแม่หนูบ่ได้จับบ่ได้จับตัวนี้เนาะนี่อันนี้แม่หนูกอไว้แล้วเนาะกอไว้แล้วแม่หนูบ่ได้จับตัวนี้เลยแม่หนูจะจับแต่ตัวนี้ดึงออกมานี่นี่เฮาสังเกตเบิ่งดูนี่ขนาดแบบว่านี้แล้วมันก็ยังแบบเพียงกันแล้วเนาะเห็นบ่นี่นี่นี่เฮาดึงออกแบบนี้สมมุติลูกค้าไปนุ่งเค็งๆแบบซี่นี่มันก็จะในนี้ก็จะบ่ย่อเลยเนาะในนี้ก็จะบ่ปรุงเลยเห็นบ่นี่สูตรนี้นะบอกเลยว่าโคตรคักโคตรง่ายโคตรงามอีกเนาะโอ้ผู้ใดได้มาเจอคลิปนี้นะโชคดีสุดๆเลยทุกคนเลยนี่แล้วก็จะมีบอกให้คือกันเด้อสำหรับในปึ้มนะวิธีใส่คอน้อยนะทุกคนวิธีใส่คอซิ้นจะมีบอกให้คือกันนี่เห็นบ่นี่ก็ก็แล้วนี่แบบซี่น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 ี่มันจะมีบอกให้คือกันละเอียดคือกันเด้อสำหรับวิธีใส่คอซิ้นทุกคนผู้ใดที่แบบว่าใส่บ่เป็นนะก็แล้วจะมาขีดแบบซี่เวลาขีดนี่แล้วดึงออกมันก็จะเป็นอันแบบนี้เลยทุกคนดึงออกแล้วมันจะเรียบเพียงเนาะมันจะบ่ย่อบ่ย่นเลยนี่ลูกค้าไปใส่แล้วก็แอวจะเรียบคักนี่นี่แล้วก็จะมั่นใจเนาะผู้ใดที่อยากได้อยากหยิบชิ้นงามนะบอกเลยเห็นคลิปนี้นะแชร์ไว้เบิ่งเด้อทุกคนเด้อเพราะว่าคลิปนี้คือสุดยอดแห่งสำคัญแห่งและเวลาป้าซินก็คือบ่ให้ป้านั้นทุกคนแม่หนูจะป้าแบบซิจะดึงตัวนี้ออกมาแล้วเนาะแล้วก็นี่เอาลายมันเรียบเพียงกันทุกคนนี่ลายมันเพียงกันแบบซินี่นี่จะสังเกตเห็นว่าทุกคนแอลเศร้าเกาท้ายสามสิบหกเกตของแม่หนูจะบอกเข้ามาทางในเลยเนาะเกตตัวนี้กับบอกเข้าทางในเลยได้นี่ทุกคนนี่เห็นบ่อันนี้คือวิธีขีดเกตของแม่หนูนะนี่จะบอกเข้าในเลยเห็นบ่เข้ากันน้อยเดียวเนาะเท่านั้นจ้าสวยงามตามท้องเรื่อง <laughs> ผู้ใดสนใจปึ้มก็สั่งได้เด้อทุกคนเด้อตอนนี้จะมีโปรเด้อโปรท้ายปีเนาะนี้อยากให้ทุกคนมีไว้ครอบครองเพราะว่าปึ้มหัวนี้จะเป็นปึ้มที่แบบว่าซอยพลิกชีวิตช้างเนาะซอยยิบชิ้นง่ายขึ้นงามขึ้นยิบชิ้นเป๊ะขึ้นละเอียดขึ้นยิบขึ้นไวขึ้นได้ลูกค้าหลายขึ้นได้เงินหลายขึ้นทุกคนแล้วเห็นให้ไวขึ้นถือว่าจะเหมาะแก่ช้างปีสองพันยี่สิบสี่เนาะให้ของขวัญตัวเองด้วยปึ้มหัวนี้เด้อปีสองพันยี่สิบสามได้ปีสองพันยี่สิบสามเนาะปีตัวเองด้วยปึ้มหัวนี้ทุกคนงดกินเหล้ากินเบียร์ <laughs> เอาปึ้มหัวนี้ไปใช้กันเนาะไปเบิ่งกันเพราะว่าปึ้มหัวนี้จะสามารถต่อยอดได้หลายหลายร้อยหลายพันผืนทุกคนสิ้นราคาตัวนี้เท่าไหร่ทุกคนว่าน้อยก็ห้าแสนแล้วเนาะปึ้มได้สาทุกคนเออห้าแสนปลายได้ชิ้นหัวเดียวเออได้ชิ้นผืนเดียวแต่ว่าอันนี้ห้าแสนปลายหรือว่าหกแสนปลายได้สิ้นเป็นร้อยเป็นพันผืนได้เงินลูกค้ากลับคืนมาลูกค้ามาบริการทุกอันผืนทุกไซส์ทุกอย่างนี่บอกเลยว่าโคตรคุ้มเนาะทุกคนเนาะสนใจสั่งได้เด้อทุกคนเด้อราคาบ่แพงเนาะบ่แพงถ้าเทียบกับความรู้ถ้าเทียบกับบทเรียนมันอย่างต่างๆอยู่ในนี้นะราคาโคตรถูกโคตรคุ้มเนาะสนใจ inbox ด่วนเด้อหรือว่าทัก WhatsApp ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด แปด หนึ่ง ห้า แปด เก้า ห้า สี่จองกันได้โปรหอบนี้หอบสุดท้ายเบิดแล้วเบิดเลยเด้อจะบ่มีโปรอีกแล้วทุกคนถ้าโปรก็คือจะหึงจะนานแฮงเพราะฉะนั้น